าวนะครับผม
สวัสดีค่ะ <chuckles>
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ FC ถามเขามาหลาย ว่าลุง705นะ เป็นจังไดตอนนี้
โอ้
เพิ่นไข้บ่จ้ะหรือว่าจั่งใด
อาการเลาดีขึ้นแล้วเลา
บ่
ไปรักษาตัวต่อนะกับลูกเลาอยู่ร้อยเอ็ดพู้นล่ะ
โอ
โอ้
ค่ะ
้
พอมีเหื่อมีแรงแล้วหายดีแล้วลูกจั่งสิให้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม อืม
อืม
นั่นล่ะ
ช่วงที่เราบ่สบายนะครับ หลังจากเราบอก705งวดนั้นกับเขาของเราอยู่ดิเราให้579
เออ
ค่ะ
เข้า79ของเราอยู่ดิ
เขา 79
จ้าๆๆแม่นจ้ะ
เออเรามาให้โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมบ้านนี้เพิ่นก็เข้าโรงพยาบาลเลยแม่นบ่
จ้า ก็เข้าโรงบาลเลยช็อกเลย
เอ้า เพิ่นอาการเป็นหยังคือได้เข้าโรงพยาบาล
เลากินเหล้าหลาย
<laughs> โอ้นี่แหละ
เลามักกินเหล้า
ครับ
ค่ะ
เออ เออ
เพราะว่า FC ถามเขามาหลายเดิ
จ้า ๆๆ
ว่าลุงเป็นจังไดบ่าวเฒ่านี่แหละครับพี่เพิ่นจะบ้านอยู่ใกล้กันนะครับเพิ่นไปอยู่น้ำลูกสาวติไปพักรักษาตัวอยู่พุ่น
จ้า จ้า อยู่ร้อยเอ็ด
อืม
เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็มาดอก
อืมเอา
โอ้จะกลับมาอีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
คือว่ามีคนเห็นเพิ่นว่ามาบ้านอยู่งวดเมื่อกี้นี่
มาอยู่จ้า มา เพิ่นมาเลี้ยงปู่
มาเลี้ยงปู
จ้า เพิ่นออกจากโรงบาลเพิ่นเลยมาเลี้ยงปู่
อืม
มาเลี้ยงปูอยู่บ้าน
จ้า
อืม
เพิ่นก็บ่มีไผถามเพิ่น เพิ่นก็ผู้ถามเลาก็บอกอยู่ว่า79ของบ่มีไผสนใจเลาอีก
งวดเมื่อกี้นั่นบ่
จ้า <chuckles> เลาว่า
อื ม
โอ้ บ่อยากเว้าดอก บ่ถูกเขาสิด่า เลาว่าจั่งซี้ <chuckles> เออ
<laughs> เอานะพี่น้องนะเพิ่นไข้แน่แล้วเพิ่นไปอยู่บ้านน้ำลูกสาวเพิ่นติร้อยเอ็ด
จ้า จ้า ไปอยู่นำลูกเพิ่นล่ะ
โอ้นะครับงวดเมื่อกี้บอกคนอยู่เจ็ดเก้าแต่บ่มีไผสนใจนำเรา
จ้า เพิ่นมาเลี้ยงก็เลยบ่
อืม
มาเลี้ยงปู่ก็เลยบ่ค่อยมีไผสนใจนำเลา
อ่า
อีกอย่างหนึ่งเลาก็ เลาบ่อยากเว้านำเลาหลาย เสียงเลาก็ทันได้ปกติหั้นนะก็บ่อยาก
อืม
อืม
กวนเลา บ่มีไผอยากกวน
อืม
ค่ะ
เลาหลาย
อืม
แต่ว่าเลาก็อาการหนักอยู่เนาะ
จ้า ก็ดีขึ้น
อืมดีขึ้น
ค่ะแต่ว่าก็
แล้วล่ะ
แล้ว
ดีขึ้นแล้ว
จ้า
ย่างหยังได้แล้ว
ย่างได้แล้วก็
เออ
แต่ว่าหมอก็ยังบ่เต็มร้อย ให้รอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะ
อืม
คือลูกเต้าเขาก็เป็นห่วง บ่อยากให้มาอยู่คนเดียว
อืม อืม
ก็เลยเอาพ่อไปดูแล
ค่ะ
เอาเป็นจั่งใดงวดที่แล้วจั่งใดงวดนี้มีอันใดมาบอก
โอ้ดีเนาะค่ะ
FC เพิ่นบ่
ก็มีคนหนึ่ง เพิ่นไปกรีดยางอยู่รอบปีประสา เพิ่นได้2-3งวดแล้วเดะ
คนอยู่ไสคนอยู่บ้านนี่บ่
คนอยู่บ้านนั่นล่ะ
บ่
แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากออกสื่อออกหยังนะ
อื ม
แต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้หลายงวดอยู่ งวดเมื่อกี้เพิ่นก็บอกอยู่ บอกคนแถวนั้นล่ะ เพิ่นก็เอ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้
อ่า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นของบ่บอกเป็นโต เพิ่นก็มีแต่เอ็ดจั่งซี้
อ่า อืม
เขาก็ซื้อ
อืม
เขาก็ถูกหลายคนอยู่เดะ ข้อยน่ะบ่ถูกดอก
โอ้03บ่เพิ่นเฮ็ดมือซั่นบอกบ่
<chuckles> เออ
เอาป่ายางมันอยู่ติดกับปราสาทบ่หรือจั่งใดหรืออยู่ในปราสาท
เพิ่นไป กรีดยางคนอื่น
โอ้ไปรับจ้างกรีดยาง
บัดนี้แต่ ว่าสวนยางติดกับป่าช้า
อืม อืม
ป่าช้าคน
อืม
อืม
ตายโหงแต่เก่านะแต่คุมื้อบ่มีแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นที่สำนักสงฆ์หมดล่ะ
โอ อืม อืม
จ้ะ
อา
คือเก่าเนี่ยเป็นผีปราสาทเก่า
จ้า
อืมแต่ตอนนี้เป็นที่สำเป็น
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
จ้ะๆ
เพิ่นก็ไปรับจ้างกรีดยางแถวนั้น
อาๆๆเพิ่นก็สิมีแนวมาบอกเพิ่นแล้วเพิ่นถูก2-3งวดติดแล้วได
บ่เพิ่นอายุหลายไปลูกไอ้
อืม
แม่หญิงไดเพิ่นอายุก็ประมาณ50กว่านี่ล่ะ
ผู้หญิงบ่ ผู้หญิงติ
จ้ะ
โอ้
เพิ่นไปกรีดยาง
อืม
อยู่ข้างผีป่าช้า
จ้ะ
โอ้
เอางวดนี้พ่อเพิ่นไป
พอแล้วเพิ่นให้จั่งซี้จักถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
พอแล้ว อา เออเพิ่นว่าจั่งใด
จ้ะ
ว่าเพิ่นคนมักเลขก็คือกันเนาะ
อืม ครับ
อืม
เพิ่นให้จั่งซี้
จ้ะ
อา
เพิ่นยกขึ้นบัดนี้เพิ่นก็
ค่ะ
อา
ให้จั่งซี้
อื
อ
เออ
มเอาพี่
ืม
นั่นล่ะเอาเบิ่งเอาพิจารณาเอา
น้อง ก็จะเห็นอยู่ตัวเอาเห็นให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบแหน่เพิ่นยกบอกจั่งใด
จ้ะ
เฮ็ดจั่งซี้
อา
จ้ะ
แล้วก็จั่งซี้
อ
เอาพิ
ืม
อืม
จารณาเอาคนมักซื้อเลขก็ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากัน
อา อะ
ก็จะบ่37บ่ค่ะ
ก็สิแม่นตั่ว
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
บ่บ่เพิ่นบ่เคยบอกเป็นโตดอก
อืมเอาพี่น้อง
อืม
นะครับ ก็ชัดเลยล่ะแบบนี้แต่ว่าเพิ่นถูกมาสองงวด
<chuckles> จ้ะ
สองงวดสามงวดแล้ว
จ้ะเพิ่นถูกแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าข้อยเลยถามเอ้าเจ้าคือได้คุงวดแท้เอื้อยโอ๊ยจักล่ะผีป่าพูดอันมาโปดป่าโปดเพิ่นก็บ่จักเพิ่นว่า
อืม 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 ผี ผีป่ายาง
อืม
อืม
เออมา อันนั้นแต่ว่าเลาก็ถูกเทื่อละ
เพิ่นอายุประมาณเท่าใดแล้วผู้ที่กรีดยางเนี่ย
แม่น50กว่าแล้วมั้งแม่หญิงจ้ะๆ
50กว่าแล้วแม่ยิ่งอายุหลายเพิ่นไปรับจ้างกรีดให้เขาเจ้าแม่นบ่
อืม จ้ะ
อืมเอ้าเพิ่นไปผู้เดียวบ่
อือ กับลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นก็อายุ18-19เนี่ยล่ะ
โอ้เอาแฟนเพิ่นบ่ได้ไปนำบ่
แฟนเพิ่นอยู่ภาคใต้กับลูกสาว
โอ้อืมๆๆเอา
<chuckles> นั่นล่ะเพิ่นก็ เอาลองทดลองเบิ่งเอา <chuckles>
ค่ะ
จังว่าเจอเจ้เพิ่นเจอพี่เพิ่นพอดี
เออ
นะครับ จังว่าบ่าวเฒ่ามีโอกาสเพราะว่า บ่ได้ไปหาลุงเพิ่นอยู่บ้านแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่เพิ่นกลับเลยติ
จ้ะกลับไปล่ะ
นั่นล่ะ เอาก็ดีใจนำลุงเพิ่นที่เพิ่นไคแน่เนาะ
จ้าให้เราส่วงเราเซาซะ
เออ อืม
ก็ที่แรกก็ว่าจะพากันไปเยี่ยมอยู่จ้ะ
ว่าจะไปอยู่แต่ว่าก็ไอ้เพิ่นว่าเอ้า
ค่ะ <laughs> ก็พอดีว่าเพิ่นไปร้อยเอ็ดแล้วก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นจ้ะ
เออว่าเพิ่นไปอยู่นำลูกสาวเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผม
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าสิเขียนไว้จั่งใดเลขปลายยางบ่หรือจั่งใดพี่
อุ๊ย
คนกรีดยางบ่จั่งใด
จักแล้วแต่สิเขียน <laughs>
<laughs> เออ
ก็เพิ่นก็ถูก2งวดแล้วล่ะเพิ่นก็
อืม
งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเดียวส่ำนี้ล่ะเพิ่นบ่ให้พร่ำเพรื่อให้ตัวเดียวจั่งซี้
อืม
งวดก่อนเลาก็บอกเขาตัวเดียวมันของ
อืม
อืม
ถูก
ค่ะ บอก 03 งวดก่อนนี่
อืม
เออแล้วเพิ่นบ่บอกเป็นตัวเพิ่นก็มีแต่ว่าจั่งซี้จั่งซี้เออ
ยกมือขึ้นอ๋อ ค่ะ
เพิ่นบังคับเอื้อยเพิ่นซื้อเอื้อยเพิ่นผั้นบ่มักซื้อเลขเลาก็บ่ได้ซื้อ
จ้ะ
เลาก็บ่ซื้อหลายดอกตัวละ100 200 อือเลา
อืม
อืม
เสียดายเงินเลาว่า
ครับ
ย้านมันบ่ถูกเลา <chuckles>
อืม อืม อืม
ก็บ่หลายโตเนาะ
ครับ
เพิ่นไก่เทียละส่ำนี้เนาะ
จ้าเทื่อละส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม
พี่สาวเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ
บ่าวเฒ่าจะว่า
ยกขึ้นที่แรกค่ะ 3 นิ้ว
ป้ากรีดยางนะครับผม
จ้ะ
ค่ะ ยกขึ้นที่ที่สองก็เจ็ด
จ้า
ก็สิเป็น 37 ตัวเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็บ่หลายตัว
เอา
ตัวเดียว
เอาล่ะ พิจารณา
หาได้โชค
ถ้าได้โชคพี่สาวเพิ่น
จังว่าพอดีถามข่าวลุงนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่านี่เด้อ คนบ้านเดียวกันบ่ครับที่ไปกรีดยางนี่
คนบ้านเดียวกันจ้ะ
นะครับผม เพิ่นว่า ไอ้เขาเจ้ามาบอกนี่สิเป็นยังไง ไอ้ที่
เราบ่ถามเราบ่บอกได้
บ่ได้ถาม
เราก็ถาม มีแต่มื้อนั้นไปเอื้อย เขาก็ว่าเจ้าถืกเลขหลายงวดละ เจ้าบอกข้อยได้เป็นหยัง ข้อยคือบ่ถืกจักเทื่อ ถืกก็ถืกแต่ละน้อย เราก็เลยเว้า อัน จักมันสิถืกบ่ถืกใด เราก็ เอ้า เขาให้เอื้อยตัวนี้ล่ะ ซื้อลองเบิ่ง เราก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เราก็ยกมือให้เบิ่ง คือยกหั่นล่ะ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับ ป้ากรีดยางนะครับผม คนว่าผีป่ายางบอก หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
นี่แหละครับ ตามที่พี่สาวเพิ่นยกมือให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวมา
บ่จ้ะ
นะครับ ยกมือสาม แล้วก็เจ็ด 37 งามแท้เด้พี่น้อง นะครับ หาได้โชค
แม่น หาได้โชคได้ลาภ
หาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเดียว
จ้า
37 73 กลับตัวไว้นำ ท่านผู้ชม หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ โอ้ เพิ่นว่าถูกมาสองงวดแล้ว
จ้ะ
ถูกมาสองงวด
เราซื้อเลขบ่หลายเด้ เราซื้อเลข คือจังซี้เราก็ซื้อกลับล่างบนซ้ำ
แค่นั้น
มันของถืก
เอานะครับ จังว่าได้พ้อพี่สาวเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมากับลุง ลุง 705 งวดนั้นถูกของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง
เรามาให้เทื่อสุดท้าย มันไปซื้อใส่ก็บ่ทันแล้ว 579 นะ
579 เพิ่นมาให้ สุดท้ายบ่าวเฒ่าก็ลงให้อยู่เด้พี่น้องว่า ลุงให้คนน่ะ มาหาซื้อ ไอ้ใกล้ๆมือน่ะ 579 มันออก 979 เนาะงวดนั้นเนาะ แม่นบ่ 979 ล่ะ ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นล่ะ
พี่น้อง เอานะครับท่านผู้ชม ถามไถ่ถามข่าวลุงให้ เพราะว่าเอฟซีก็ถาม ก็โดนหลายงวดแล้วเนาะ สองงวด สามงวด
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นไปอยู่กับลูกสาวก็อยู่ร้อยเอ็ด
จ้ะ
อยู่ร้อยเอ็ด งวดที่แล้วเพิ่นมาเลี้ยงปู่
จ้ะ
เพิ่นไข้แน่แล้วเพิ่นเลยกลับมาบ้านมาเลี้ยงปู่
จ้า มาเลี้ยงปู่ เลี้ยงที่ผีที่อยู่นาเพิ่นนั่นล่ะ
ผีอยู่นาเพิ่น
จ้า เพิ่นมาเลี้ยงสองหม่อง เพราะว่าตอนเพิ่นบ่สบายหนักๆ หลายพี่น้องเพิ่นไปเว้าไว้อะนะก็เลยได้กลับมาเลี้ยงปู่เลี้ยงผีอยู่นา
ไปเว้าไว้
ค่ะ
เราก็ไคแน่แล้วล่ะ
ก็ให้เพิ่นส่วงให้เพิ่นเซาเนาะ
70% แล้วล่ะ
ตอนนั้นนึกว่าเราจะบ่รอดบ่
แม่นไผก็ว่า
เป็นหลาย
โอ๊ย ตายคักๆ ว่ะ
<laughs> ก็ว่าเป็นจังบุญเราอยู่เนาะ
จ้า
เออ แต่ว่ากลับมาได้บอกคนอยู่ 79 อยู่ติ
เออ บ่มีไผสนใจ เพราะว่า
โอ้
เราเว้าบนเสียงเรามันคือว่าแล้วเนาะ คนอันนั้นคอเนาะ มันก็บ่ค่อย เสียงก็เว้า
เขาจ่อคอแม่นบ่ เขาจ่อคอเรา
ประมาณนั้นล่ะ
เอา
นะครับ ลองเบิ่ง ลอง
ลองเบิ่งครับ อันนี้ป้ากรีดยางเด้อ ไทบ้านนี่เนาะ
ไทบ้านนี่แหละ
เพราะว่าป่ายางนี่ติดกับป่าช้าเก่า
จ้า แถวป่าช้าแถวนั้นมันเป็นป่าช้าเป็น แต่ว่าคุมื้อมันเป็นที่สำนัก
เป็นสำนักสงฆ์
สงฆ์หมดล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อบาดนี้พี่น้อง ถือว่าโชคดี หาได้โชคนะครับ ป้ากรีดยางนะครับ ผีป่ายางบอกนะครับ หรือจังใดนะครับ เพิ่นได้มาสองงวดสามงวดแล้วพี่น้อง
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
3773 หาได้โชคนำเพิ่นโตเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง กลับโตไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เอาเขียนตกกลับไว้เพิ่นนำก่อนนะครับ ว่าเขียน 37 เม็ดเดียว มันจะคือจะโพดโพด หามันออก 73 กลับตัวไว้เพิ่นนำนะพี่น้อง อ่ะ เอาตัวเดียวเลยพี่น้อง 37 73
เอา ลองซื้อเบิ่ง
เพื่อได้โชคนำ
เพื่อได้โชค
จ้า
ป้าเพิ่นเนาะ
เออ บ่าเทื่อ ค่ะ เพิ่นให้โชคเฮา
นะครับ
บ่าเทื่อมีดวงมีบุญนำกัน
แต่จังว่า เอ้า พอดีเห็นคนขี่รถมา เอ้า เจ้เพิ่นมาโดนถามข่าวลุงกันนะ นะครับผม
เออ
โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงเนาะ
จ้า
เพิ่นกลับบ้านไปกับลูกสาวแล้ว
จ้า จ้า กลับไปแล้ว
เอานะครับผม ก็ตามนี้พี่น้อง 3773 หาได้โชคนะครับ เพิ่นถูกมาสองงวดสามงวดแล้วนะครับ ตัวเดียวบ่หลาย
บ่หลาย ซื้อเอา
เอา ขอบคุณพี่สาวครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ